นั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติปฏิบัติและคุณธรรมของบุคคล ด้วยเหตุนี้แต่ละคนจึงต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอแล้วนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติงานให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานนั้นจำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่สำคัญสองอย่าง อย่างหนึ่งคือความรู้ในหลักวิชาอันได้แก่หลักการและทฤษฎีต่างๆตามสาขาหรือวิชาชีพที่แต่ละคนได้ศึกษามา อีกอย่างหนึ่งคือความรู้จากประสบการณ์อันได้แก่ความจัดเจนชำนาญที่ได้จากการเรียนรู้สังเกตจดจำและฝึกฝนปฏิบัติหากบัณฑิตจะได้ขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้สมบูรณ์ครบถ้วนดังที่กล่าวนี้แล้วนำความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตลอดจนคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ประโยชน์และความดีความเจริญที่แท้ให้แก่ตนแก่งานและแก่ชาติบ้านเมืองแล้วแต่ละคนก็จะประพฤติตนปฏิบัติงานได้สมฐานะของบัณฑิตผู้ได้รับความยกย่องเชื่อถืออย่างแท้จริง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและรองศาสตราจารย์อนุกันอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์นำนางสาวนภิษสุขาโตผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมชีวเวชที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งสิ้นชีพิตักไสจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชนสาหนึ่งร้อยปี หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์วรวรรณรัชนีมีพระเชษฐภคินีคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้ทรงงานที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทยแล้วทรงลาออกมาประกอบธุรกิจและได้ถวายงานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสนองพระราชดำริด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาและการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการส่งเสริมให้ปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชเมืองหนาวสร้างอาชีพที่ยั่งยืนแก่ราษฎรซึ่งทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพระราชกรณียกิจและพระบรมราโชบายในการดำเนินโครงการหลวงที่สืบเนื่องจนถึงปัจจุบัน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเปิดที่ทำการสำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแห่งใหม่ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปทรงเปิดที่ทำการสำนักงานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแห่งใหม่ณอาคารมหินทรเดชานุวัตรถนนเพชรบุรีเพื่อเป็นศูนย์กลางการบรรเทาทุกข์การจัดการภัยพิบัติและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดตามพระนโยบายรวมทั้งมุ่งสู่การเป็นต้นแบบในการบรรเทาทุกข์และการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับอาคารมหินทรเดชานุวัตรเดิมเป็นบ้านพักของมหาอมาตย์โทพระยามหินทรเดชานุวัตรใหญ่สยามนนท์สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครสวรรค์เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิที่นอกจากจะช่วยเหลือด้านชีวิตความเป็นอยู่แล้วยังส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ประสบภัยด้วย โดยจัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นร้านกาแฟพาเฟ่ร้านกาแฟภายใต้แนวคิดสุขที่ได้แบ่งปันซึ่งคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยและพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยมาจำหน่ายอาทิ กาแฟอาราบิก้าจากบ้านห้วยห้อมอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและกาแฟโรบัสต้าจากพื้นที่ลุ่มน้ำคลองยันอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งในชุมชนเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพารวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ระลึกร้านพึ่งพานำรายได้จากการจำหน่ายสมทบทุนการดำเนินงานของมูลนิธิ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการที่นำเสนอเรื่องราวภารกิจทั้งสามด้านของมูลนิธิผ่านรูปแบบโมเดลเสมือนจริงตั้งแต่การเฝ้าระวังก่อนเกิดอุทกภัยนำเสนอเรื่องราวการเตือนภัยผ่านสถานีโทรมาตรอัตโนมัติการบรรเทาทุกข์ระหว่างเกิดอุทกภัยประกอบด้วยถุงยังชีพพระราชทานสัญลักษณ์แห่งขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยโดยจัดแสดงถุงยังชีพพระราชทานและรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาช่วยด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกันและการฟื้นฟูหลังเกิดอุทกภัยจำลองการเข้าฟื้นฟูชุมชนผู้ประสบภัยการป้องกันน้ำหลากในฤดูฝนรวมทั้งการฟื้นฟูอาชีพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิ ที่ผ่านมาให้การสนับสนุนเชื่อมโยงการดำเนินงานระหว่างภาครัฐเอกชนและชุมชนที่เกื้อหนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากอุทกภัยและภัยพิบัติต่างๆทั้งการเฝ้าระวังการบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการฟื้นฟูชุมชนให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติสุข
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิรานันท์ วันนี้ที่วัดอโศการามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิรานันท์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสนั่นจินธรรมโมเป็นพระราชมงคลวชิรานันท์สันติธรรมคณาธรยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระราชมงคลวชิรานันท์หรือหลวงปู่สนั่นนามเดิมว่าสนั่นธรรมลิขิตเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดจันทบุรี อุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่วัดจันทนารามและได้ศึกษาหลักธรรมกับปูชนียาจารย์สายวิปัสสนาธุระต่อมาได้รับมอบหมายให้เป็นคณะสงฆ์ไปบุกเบิกวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการและวัดทานเกษมจังหวัดสระบุรีเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาปัจจุบันเป็นประธานสงฆ์วัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีอายุ เก้าสิบเก้า ปีพรรษา เจ็ดสิบเจ็ด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ในจังหวัดนครปฐมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆในจังหวัดนครปฐมจำนวนสี่แห่งประกอบด้วยสถานสงเคราะห์คนชรานครปฐมสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีหลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์และหมู่บ้านเด็กมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญในชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงสุขอนามัยและการมีโภชนาการที่ดีของประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเด็กโครงการบ้านทานตะวันอำเภอสามพราน ทั้งนี้ด้วยมีพระราชหฤทัยทรงห่วงใยคนชราเด็กเยาวชนที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ต่างๆและมีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรรวมถึงคนชราเด็กเยาวชนที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ต่างๆให้มีโภชนาการที่ดีมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เพียงพอในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจะส่งผลให้ทุกคนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่แม่ทัพภาคที่สี่และทหารที่บาดเจ็บจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ร่อนลงฉุกเฉิน วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และทหารทั้งหกนายซึ่งพักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากเหตุเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคขัดข้องร่อนลงฉุกเฉินที่บ้านคลองยอหมู่ที่หนึ่งตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ผู้บาดเจ็บทุกคนอยู่ในความดูแลของแพทย์พยาบาลอย่างใกล้ชิดและมีอาการดีขึ้นตามลำดับซึ่งต่างปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานโครงการหลวง ห้าสาม วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานโครงการหลวง ห้าสาม ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด The Infinite Blooms เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพตลอดจนผลผลิตการเกษตรจากชาวไทยภูเขารวมทั้งสินค้าหัตถกรรมอาหารเมนูพิเศษผลิตภัณฑ์ดอยคำผลิตภัณฑ์จากโครงการสวนพระองค์และการจำลองบรรยากาศสวนประดับด้วยดอกเอลเดไวส์ดอกไม้สื่อสัญลักษณ์รักแท้ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานต้นพันธุ์ให้โครงการหลวงขยายพันธุ์และพัฒนาต่อยอดสู่การวิจัยอื่นๆพร้อมกับนิทรรศการภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงเพื่อเผยแพร่การดำเนินงานตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบสาม ปีของมูลนิธิโครงการหลวง
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ